ตายแล้วพี่น้องเอ้ยปั้นเหยื่อนะ ตายแล้ว เดี๋ยวมา ผสมเหยื่อกันเลยครับพี่น้อง เหยื่อที่เราใส่มื้อนี้กันนี่ครับ ก็สิใส่ล้ำครับผมส่วนแรก แล้วก็ ส่วนที่สอง แล้วก็ ส่วนที่สามครับเป็นขนมปังขาวเดี๋ยวเรามาลองผสมกันเลยครับ นี่ผมใส่หมดถุงเลยครับเพราะว่า สิตกทั้งวันนะ อันนี้ก็เหลืออยู่ครึ่งถุงก็สิใส่หมดเลยครับ นี่นะครับ นี่ เบิ่งเอาด้วยครับเด้อเพราะว่าเขาเพิ่นบ่แม่นสปอนเซอร์เขานะ ครับผม อันนี้ส่วนที่สามครับใส่ไปสักหน่อย ก็คลุกเข้าให้เข้ากันครับผม นี่ครับ คลุกเข้าให้เข้ากันประมาณนี้ครับแล้วก็ผสมน้ำตกได้เลยครับผม เหยื่อผมกับบ่มีอย่างไรครับบ่มีเหยื่อหมักเหยื่ออย่างดอกผสมเสร็จก็ตกเลยครับ มานบ่มานค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับผมโจ้คนทำมาหากินสำหรับมื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่ของเฮาครับกับพาพี่น้องมาตกปลานาดินคือเก่าแล้วครับ แต่สำหรับหมายมื้อนี้เฮาย้ายมาฝั่งนี้ครับ หมายดังคลองวังน้อยครับ หรือว่าคนพื้นที่เพิ่นฮ้องว่าคลองแขกครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นหมายดังมากๆหมายหนึ่งครับ คนมานี่ยังกับมางานวัดครับ หลายครับ เพิ่นโพสต์กันนี่ได้เยอะๆทั้งนั้นครับ เพราะว่าก่อนนั้นนี่มีป่ายี่สกแว่นครับ เข้าเยอะมากๆเลยไผมาก็ได้ครับผมมื้อนี้เฮามีโอกาสก็เลย ลองพาพี่พาน้อง มาลองเทสหมายลองเบิ่งครับ ว่าหมายดังของเพิ่นนี่พอเฮามานี่เฮาสิมีความหมานบ่ แต่จุดที่ผมลงนี่ ผมขี่เข้ามาข้างในเพิ่นเลยครับ เพราะว่าที่หน้าเพิ่นโพสต์อยู่ข้างนอกมันที่จอดรถมันบ่ค่อยสะดวกสบายครับ รถมันสัญจรเยอะมันเป็นห่วงครับ ผมก็เลยขี่เลาะเข้ามาข้างในพี่ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งสภาพหมายโดยรวมครับ ว่าจุดที่ผมมาตกนี่มันเป็นจังไดครับผม เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่ครับ สภาพหมายและจุดที่ผมมาลง มันจะอยู่หลังโรงงานนี่ครับ น่าจะอ่านว่าพินสยามนะ นี่แหละครับ จะอยู่หลังโรงงานนี่แหละ นี่ครับ สภาพหมายโดยรวม นี่ครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายครับร่มรื่นนี่ผมรู้นี่ครับ นี่ ที่จอดรถสะดวกสบายร่มรื่นมากๆครับผมนี่จุดที่เขาลงเบ็ดนี่ครับนี่ครับ เบ็ดเอามากับห้าคันคือเก่าครับผม <laughs> ไปใส่กับห้าคันนี่แหละสุดหากิน นี่ครับ สภาพไม้ที่เขาลงมือนี่ครับ ประมาณนี้ครับผมนี่แต่สังเกตว่ามื้อนี้น้ำลดลงเยอะมากๆเลยครับผมบ่ฮู้มันสิมีปลากินเบ็ดเขาหรือเปล่านะโอ้สภาพไม้ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอากาศก็เบิ่งเอาเลยครับ มืดครึ้มอยู่ก็ยังฝนสิตกนี่นะลมก็แห้งครับจักสิเป็นจังไดมื้อนี้ครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะตอนนี้มันสิบโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มลงเบ็ดกันเลยครับผม เอาเร็วพี่น้องกำลังลงเมื่อกี้นี่มีอาการแล้วพุ่นนะ กำลังลงเมื่อกี้นี่พี่น้อง ปลานิลตัวแรกมาแล้วโอ้ สุดยอดสุดยอด ลงปุ๊บกินปั๊บเลยพี่น้องโอ้ มาแล้วมาแล้วมานี่ โอ้ หลังนี่แพ็คคู่เลยครับพี่น้อง โอ้กินจัดเอาเรื่องเลยไม่เดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้ กำลังคว้างลงเมื่อกี้นี่พี่น้องเหยื่อจะมันได้แตกอยู่มันกินแล้วโอ้โห สุดยอดสุดยอด เอาอีกแล้วพี่น้องโอ้โหปั้นเหยื่อนะมันกับประทันโอ้โห กระโพด ตายแล้วพี่น้องเอ้ยปั้นเหยื่อนั่นก็ประทัน ลงปุ๊บกินปั๊บเลยบาดนี่ โอ้ งานชุกข่าวนี่งานชุก ห้าคันติดทุกคันพี่น้องเอ้ย โอ้ไม่แลกรู้เรื่องเลย <laughs> สุดยอดอีหลี เมื่อกี้ลงไม้แรกไปห้าคันครับพี่น้องติดหมดทุกคัน เดี๋ยวบัดนี้ <laughs> สิลงไม้สองครับนี่ เตรียมไว้เลยเมื่อกี้ปั้นเหยื่อมาทัน <laughs> ไม้สองเดี๋ยวเอาเริ่มลงใหม่ครับผมเอาไปลงไม้สองกันเลยครับผม ตอนนี้ลงไม้สองเซตเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปตามรุ่นตามเชียร์กันต่อเลยครับผม มาอีกแล้วพี่น้องกำลังลงเมื่อกี้นี่ โอ้กินจัดอีหลีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องปลานิลแว่นกินจัดขนาดเลยพี่น้อง ตายแล้วพี่น้อง ลม ลมแห้งขนาดเลยโอ้โห สิคือมาเนาะมานี่นะ ตกป่าไหม โอ้ยพุ่นนะ ตาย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  ล้มพุ่นนะ โอ้ แย่แล้วแย่แล้วพี่น้องเอ้ย มันคือบ่ละมื้อนี้นะตกป่าเนี่ย โอ้ตัวนี้ไส้งามๆอยู่พี่น้องไส้ทอดกรอบเลยตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ปลาตะเพียนไส้งามๆเลยครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ลมพัดแห้งขนาดเลย จักแม่นปลากินหรือลมพัดเดียวนี่เบิ่งยากเบิ่งบ่ออก โอ้ยลมแห้งเกิน แต่ปลาก็กินดีสุดยอด ปลาทูพี่น้องปลาทูตัวนี้ ลมแห้งคัก พัดจน ปลากินเบ็ดกับบ่ฮู้เรื่องเลยครับ ขนาดปลากินสองตัวยังบ่ฮู้เรื่องเลยลมแห้งเกิดโอ้ยอมเลยมื้อนี้ลมคัก ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบแล้วครับพี่น้อง ก็ลงเบ็ดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง อุปสรรคตอนนี้นี่คือโอ้ลมแห้งขนาดเลยครับผัดแห้งจนสายเบ็ดคันเบ็ดผมปิวหมดเลย ผัดแห้งจนปลากินจนโมโหครับ <laughs> จักแม่นอันใดลมผัดแล้วจักแม่นอันใดปลากิน โอ้แต่ว่าปลานิลน้อยนี่กินจัดมากๆเลยครับ ถล่มยับเลย อันนี้ผม ถ่ายคลิปแหน่บ่ถ่ายคลิปแหน่เพราะว่าปลานิลน้อยมันหลายครับไม่ได้ถ่ายหมดทุกช็อตหรอก บางตัวก็ตกปล่อยครับเพราะว่าปลานิลน้อยมันหลายเกิน แต่ยอมรับครับโอ้ชั่วโมงแรกนี่โอ้โห เอาน้ำกับประทันครับปั้นเหยื่อกับประทันเลยกินจัดมากๆเลยวันนี้นะ เดี๋ยวรอเบิ่งสักพักกันครับ ให้ลมมันนิ่งๆจังหน่อยกัน เดี๋ยวค่อยลงสุดใหม่ครับตอนนี้เอาเบ็ด ขึ้นมาไว้หมดเลยห้าคัน ปั้นเหยื่อไว้แล้วแต่ยังไม่คว้างเดี๋ยวรอให้ลมนิ่งๆจังหน่อยกันครับ ลมแห้งโพดเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวสักพักค่อยลงเบ็ดใหม่ครับผม หลังจาก หยุดพักไปสี่สิบนาทีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว กันล้มกันยังบนนิ่งคือเก่าครับยังพัดแห้งคือเก่า กันเลย กันลงสภาพนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะมีความหมานหมอในรอบนี้ หลังจากหยุดไปสี่สิบนาทีเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม กินแห้งคักพี่น้องนึกว่าตัวเป็นโล <laughs> ปลานิลน้อยโอ้ยกินแห้งอีหลี เบิ่งกันโลกพี่น้องเลย ลมพัดแห้งขนาดครับ พัดสายเบ็ดผมไปกองรวมกันหมดจักอันใดปลากินจักอันใดลมพัดโอ้ ลมแห้งเกินครับมื้อนี้ครับ ตะเพียนใส่งามๆเลยครับพี่น้องโอ้ แจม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 ยังหมานคือเก่า มันก็ขากมากพี่น้องนึกว่าปลาตัวใหญ่ซะดอก สิ่งไร อย่างแห้งนึกว่าปลาตัวใหญ่ไปเลยแท้มัน ก็ขากมันมาเขา ตัวนี้งามอยู่พี่น้องใส่งามงามอยู่ตัวนี้ ใส่ทอดกรอบอร่อยเลยซอนเนี่ย เออแจ่ม ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับพี่น้อง โอ้โหสงสัยจะหิวจัด โอ้ย บ่ทันพี่น้องเอ้ยเซ็งหลายกินอย่างแหงเลย โอ้เซ็งเซ็งเซ็ง กินอย่างแห้งเลยครับพี่น้องนึกว่าตัวเป็นโลป๊าดโถ กดยับเลย ยอด ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับพี่น้องโอ้ตัวนี้ไส้งามๆอยู่ครับโอ้สุดยอดสุดยอด กินอย่างแห้งพี่น้องนึกว่าสิตัวใหญ่ <laughs> ไส้ทอดกรอบครับพี่น้อง กินจัด ลงปุ๊บกินปั๊บเหยื่อยังบ่ทันได้ละลายอยู่ครับผม โอ้สุดยอด หลังจากที่เฮาลงเบ็ดได้พักใหญ่ครับผม ปรากฏว่าปลานิลแว่นนี่กินจัดมากๆเลยครับผม โอ้โหกินแบบตีปุ๊บกินปั๊บตีปุ๊บกินปั๊บแต่มันส่วนมากมีแต่ไส้น้อยๆครับ ไส้ใหญ่ๆสงสัยมันบ่ทันครับ บางทีติดมาทีละสองทีละสองก็มีครับมีแต่ไส้น้อยๆคัดเอาครับ ถ้าใครอยากมาก็มาได้ครับแต่ว่าปลานิลน้อย ก็คัดไส้เอา เอาไปก็คงเป็นไส้พวก ทอดกรอบพวกปลาแห้งปลาแดดเดียวนั่นแหละครับ แต่ว่าปรากฏว่า ปลายี่สกบ่เห็นเข้ามาสักตัวเลยครับ หรือสิเป็นอย่างที่หน้าเพิ่นแวะมาหาเมื่อกี้นี่บ่เพิ่นว่า อาทิตย์ก่อนนั้น มีปลาน็อกครับปลาลอยตายพวก ปลายี่สกปลาตะเพียนพวกนี้เพิ่นว่า มันลอยตายเยอะเลยเพิ่นว่า หรือมันสิเกี่ยวกันหรือเปล่าบ่แน่ใจครับเพราะว่ามื้อนี้ มีแต่ปลานิลเข้าล้วนๆเลยปลายี่สกบ่มีจักตัว เออ หรือ พอเฮามานี่ ปลาหายหมดบ่ครับ <laughs> พอเฮามานี่ปลานี่หมดบ่หรือจังได เออแต่แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าปลานิลแว่นนี่กินจัดวัดกระจายเลยครับ จนปั้นเหยื่อบ่ทันหมดละ ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ครับคลิปก็ได้เพราะว่ามัน ปลานิลตัวน้อยครับ ถ้าถ่ายครบทุกช็อตก็คงบ่ไหวครับ ก็เลยถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันต่อครับอาจสิมี ปลานิลไส้งามๆบ่หรือว่าสิมีปลายี่สกแว่น แวะเข้ามาทักทายเฮาสักตัวบ่ครับไปลุ้นกันต่อครับผม กินอย่างแห้งแต่บ่ทันพี่น้องเอ้ยเสียใจครับโอ้ยเซ็งหลาย โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินอย่างแห้งนึกว่าสิตัวเป็นโล เซ็งหลายไส้เดียวกันหมดโอ้ย งานชุกขนาดไหนเบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย สามตัวรถ <laughs> สุดยอดโอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าแล้วครับ ผมก็เก็บเบ็ด ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพอมื้อนี้ยอม <laughs> ยอมแล้วเพราะว่าเจอฝูงปลานิลแว่นถล่มหนักเลยครับ มาลงเบ็ดตั้งแต่สิบโมงกว่าจนสองโมงกว่าโอ้โห กินจัดวัดกระจายเลยครับ คัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกครับโอ้ยอมเลยมื้อนี้หลายคักปลานิลน้อย จะมีแค่ ปลาตะเพียนครับใส่งามๆลงมาน่าจะสองสามตัวนี้มั้งครับ ส่วนปลายี่สกนี่หายแซบ จักไปใส่ครับไม่ได้จักตัวเลยมื้อนี้ <laughs> มีแต่ปลานิลน้อยล้วนๆเดี๋ยวเราไปชมผลงานมื้อนี้กันก่อนครับผมว่าจะมีความหมานขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สุดยอดพี่น้องสุดยอด เอ้ย สุดยอด มาชมผลงานคลองวังน้อยมื้อนี้กันครับพี่น้อง นี่ โอ้โห สุดยอดพี่น้องสุดยอดมีแต่ปลานิลแว่นทั้งนั้นเลย โอ้เต็มคาราเบล สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ แต่เสียดายมันเป็นพวก ปลานิลแว่นซะส่วนใหญ่ แต่ปลายี่สกนี่จักไปใส่หมดบ่มาหาจักตัวเลยมื้อนี้ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่ามานอยู่ และตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามโมงแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คง สิพอไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โจ้คนทำมากินเด้อครับเด้อ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป สำหรับใครกดติดตามนี่ผมรับรองว่า บ่ผิดหวังแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเทสหมายตกปลาใหม่ๆเรื่อยๆครับ รับรอง นั้นหน้ามี หมายตกปลาเด็ดๆใหม่ๆ แน่นอนครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปบุกเบิกเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ